เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดหอยลายของเรา เป็นตาแซ่บบ่ สุดยอด มื้อนี้ยายจอยสิพามาผัดหอยลายเด้อค่ะเด้อ นี่ อันนี้โอ้ยหอยลายเฮาก็ตัวใหญ่ใหญ่เบิ่งดูจ้าสดๆเลย ได้มาสดๆเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นโหระพาแล้วก็พริกเอาไว้ตกแต่งให้สีสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะจ้า อันนี้ก็เป็นชูรส อันนี้ก็จะเป็นพริกเผา ผงปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลจ้า แล้วก็ซอสฝาเขียว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยจ้า จุดไฟจ้า ยายจอยก็จะใส่เป็นน้ำมันรำข้าวเนาะจ้า เพราะเราทำกินเอง ตามด้วยพริกกับกระเทียมเอาไปผัดค่ะ หลังจากเขาผัดพริกแล้วเราก็ใส่พริกเผาลงไปจ้า ผัดให้หอมจ้า โอ้ยหอมแล้ว วิธีทำน้ำซุปง่ายๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวจอยก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ มีเคล็ดลับทำน้ำซุปเนาะ นี่จะเป็นน้ำซุปแล้ว นี่ซันนี่จะเป็นน้ำซุปแล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็ใส่ชูรสลงไป ซอสหอย น้ำตาลค่ะ ซอสฝาเขียว อืมชิมรสชาติอร่อย เราก็ใส่หอยลายลงไปเลยจ้า เห็นไหม ว้าว ว้าว หอยเริ่มอ้าแล้ว แสดงว่าสุก เราก็ใส่โหระพาลงไป ให้มีกลิ่นหอมดับคาวเนาะจ้ะ ใส่โหระพาลงไปค่ะ พริก เหลือไว้นิดนึงไว้โรยหน้า ผัดค่ะให้เข้ากัน อู้ยหอมหอมหอม ดูสิ ดูสินู่น หอมมากเลย น่ากินไหม หอยลายเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดหอยลายของเรา ว้าว น่ากินบ่ เดี๋ยวก็โรยด้วยพริกอีกจ้ะ อู้ ใส่พริกลงไปให้สีสันน่ากินจ้า นี่ ผัดหอยลายเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมหอม ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เอาไปเฮ็ดนำได้เลยค่ะ เมนูนี้ บ๊ายบาย